เดี๋ยวอีกหนึ่งข้อให้เราช่วยกันทำข้อนี้ครับ อันดับแรกหาก่อนว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลไปทางไหนครับไหลตามเข็มนาฬิกาหรือว่าไหลทวนเข็มนาฬิกาในลูปที่1และลูปที่2ก็ ก่อนที่เราจะหา ทิศทางของกระแสไฟฟ้าได้เนี่ยเราต้องดูที่เซลล์ไฟฟ้าก่อนว่ามันมี1พวกหรือว่า2พวกครับให้นักเรียนเริ่มไล่จากลูปที่1ก่อนครับวนมาแบบนี้ก็ได้ หรือจะวนมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ในนี้เดี๋ยวครูวนมาแบบนี้ก่อนหาก่อนว่าอันไหนคือเซลล์ไฟฟ้าพวกเดียวกันครูก็เริ่มจากตรงนี้เลยครับ ลบไปบวก แล้วมาเจอลบไปบวกแสดงว่า2ก้อนนี้พวกเดียวกัน แล้วมาเจอบวกไปลบแสดงว่าอันนี้เป็นคนละพวกแล้ว นะครับ แล้วมาเจอ ลบไปบวกแสดงว่า ก้อนนี้ก้อนกลมๆเนี่ยพวกเดียวกันครับพวกเดียวกัน เดี๋ยวครูไฮไลท์กันแล้วกันนะตรงนี้2ก้อนนี้พวกเดียวกันครับ อันนี้พวกเดียวกัน ลบบวก อันนี้ก็เป็นลบบวก อันนี้บวกลบคนละพวก อันนี้ไม่เจอลบบวกนะครับ แต่อันนี้เป็นบวกลบคนละพวกครับ บวกลบคนละพวก บวกลบคนละพวกเพราะนั้น เราจะได้แล้วว่า3ก้อนนี้คือพวกเดียวกันนะครับ ลบบวกลบบวก ลบบวกนะครับมันต่อเรียงกันเป็นพวกเดียวกันส่วนอันนี้เป็นบวกลบ บวกลบ บวกลบแล้วอันนี้ก็เป็นบวกลบแสดงว่า4อันนี้คือพวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นในวงจรไฟฟ้าลูปแรกเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน2พวกครับคือพวกสีเหลืองกับสีเขียวนะฮะ ดูไฮไลท์แบบนี้เลย เราจะเห็นว่า ถ้าเราลองรวมพวกสีเหลืองครับนักเรียนก็เอา2บวกกับ20แล้วก็บวกกับ5ไปเลย มันจะได้เป็น27ส่วนพวกสีเขียวนะครับก็จะมี2บวก15บวก5บวก10มันจะได้เป็น32ครับจะเห็นว่าพวกสีเขียวนักเรียน สีเขียวเขียวเป็น32เหลืองเป็น17พวกสีเขียวเนี่ยเป็นพวกมากครับเพราะนั้นกระแสไฟฟ้าจะยึดตามพวกสีเขียวครับ ก็เขียนทิศทางของกระแสไฟฟ้าได้เลยนักเรียนออกจากบวกก็หาลบ อันนี้บวกอันนี้ลบอย่าไปเขียนแบบนี้นะครับ บวกไปลบแบบนี้ผิดนะ นักเรียนต้องไล่แบบนี้ครับบวกมาหาลบ บวกกับบวกมาหาลบสีเขียวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็บวกไปหาลบ บวกไปหาลบ แล้วก็บวกไปหาลบ เพราะนั้นทิศทางการไหลของ กระแสไฟฟ้าในลูปที่1เนี่ยก็อันนี้ I1 เรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ไหลวนมาแบบนี้เลยนะครับไหลทวนเข็มนาฬิกา ต่อมา I2 ครับI2 ก็นักเรียนจะไล่วงจรมาแบบนี้ก็ได้ ไล่มาทางนี้หรือไล่วงจรวนมาแบบนี้ก็ได้นะครับ หาว่าคู่ด้วยกันไปทางด้านไหน ในนี้เดี๋ยวครูไล่วนมาแบบนี้ก็ เริ่มต้นจาก ลบบวก แล้วมาเจอลบบวก แล้วมาเจอบวกลบ แสดงว่า2ก้อนนี้เป็นคนละพวกกับก้อนนี้ครับ ไล่ต่อมาเรื่อยๆครับลบบวกนะครับลบบวก แล้วมาเจอบวกลบแสดงว่า2อันนี้พวกเดียวกัน แล้วมาเจอลบบวกแสดงว่าก้อนนี้ ก้อนนี้ กับ2ก้อนนี้พวกเดียวกันนะครับ ก็ไล่วนมาแบบนี้ เดี๋ยวครูไฮไลท์สี หรือใช้อีกสีเลยกันแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นสีม่วง ส่วนอันนี้ ใช้สีส้มก็แล้วกัน สีส้ม ก็อันนี้3ก้อนนี้พวกเดียวกัน ส่วน2ก้อนนี้พวกเดียวกัน ก็เห็นว่า พวกสีม่วงอ่ะสีม่วง อันนี้5อันนี้15อันนี้20ก็รวมกันแล้วมันจะได้เป็น40ถูกไหม40ส่วนพวกสีส้มครับอันนี้5อันนี้55 50นะครับ สีส้ม มันก็จะได้เป็น55เพราะนั้นสีส้มเนี่ยมากกว่าเนี่ยกระแสไฟฟ้าจึงไหลตามพวกสีส้มนะครับ อ่ะทีนี้ถาม I2 ไหลทวนเข็มนาฬิกาหรือว่าไหลตามเข็มนาฬิกา ตอบได้ไหม ไหลทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกาอันนี้ต้องตอบได้แล้วนะถ้าตอบไม่ได้ทำเรื่องนี้ไม่ได้ครับ ตามหรือทวนดี
ทวน
ทวนเข็มนาฬิกาถูกต้องครับนักเรียน เรากระแสไฟฟ้ายึดตามพวกสีส้มครับ ก็ไหลจากบวกไปหาลบนักเรียนอยากอันนี้ย้ำเลยนะเพราะว่ามีห้องอื่นเขาทำแล้วผิดนะฮะ จากบวกไปลบบางคนไปเขียนอย่างนี้ครับอันนี้บวกอันนี้ลบแล้วไปเขียนแบบนี้ I2 ผิดเลยนะครับผิดเลย มันต้องไหลไปตามเส้นทางของสายไฟครับจากบวกเข้าหาลบ บวกของสีส้มเข้าหาลบของสีส้ม แล้วก็บวกของสีส้มเข้าหาลบของสีส้มก็จะวนมาแบบนี้นะครับ ในนี้ครูก็จะเขียนแบบนี้เลยนะ เขียนวนมาแบบนี้ ตัวนี้เป็น I2 จากนั้นเราก็ตั้งสมการได้แล้วเนี่ย ก็คิดทีละลูปครับลูปที่1เป็นซิกมา E เท่ากับซิกมา IR ซิกมา E เนี่ยนักเรียนก็เอาพวกมากตั้งครับก็จะเห็นว่าในลูปที่1นี้เนี่ย พวกสี เขียวนะครับสีเขียวอันนี้ มากกว่าพวกสีเหลือง นักเรียนในที่นี้เดี๋ยวครูเอาตัวเลขมาใส่เลยนะครับก็เอา10บวก5บวก15บวก2ก็10บวก5บวก15บวก2 จากนั้นลบด้วยพวกสีเหลืองครับ สีเหลืองก็จะมี2มี20มี5ไฮไลท์ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือพวกสีเขียวครับในลูปที่1นะตอนนี้เราพิจารณาลูปที่1ส่วนตัวนี้เป็นพวกสีเหลือง เอาพวกมากตั้งลบด้วยพวกน้อย แล้วก็ i1 ครับ i1 เนี่ยมันไหลผ่าน r กี่ตัวเอามาบวกกันให้หมดเลยนะครับก็จะมี10บวก1บวก2บวก2บวก10บวก1บวก1บวก10บวก1บวก20บวก1แล้วก็บวก20สุดท้ายบวกอีก1ครับเลขตัวนี้ครูเขียนไม่พอเดี๋ยวอาจจะเขียนเป็น2บรรทัดนะครับ ตัวนี้เป็น i1 ครับ ก็ ผ่าน r กี่ตัวในลูปที่1ครับเอามาบวกกันให้หมดเลยเอา r มาบวกกันให้หมด คราวนี้ตรงเส้นทางร่วมตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ i1 ครับมันมี i2 มาด้วย i2 มันไหลวนมาแบบนี้ครับ ครูเขียนเฉพาะ i2 กันแล้วกัน ในเส้นทางร่วมนะครับอันนี้คือทิศทางของ i2 แล้วก็ตรงนี้เป็นทิศทางของ i1 i1 มันไหลทวนเข็มครับแบบนี้ i2 ก็ไหลทวนเข็มนาฬิกาเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาแค่เส้นทางร่วมเนี่ย i1 ก็ไหลมาทางนี้ i2 ก็ไหลมาทางนี้จะเห็นว่า i1 กับ i2 นั่นเรียน มันไหลสวนทางกันครับดังนั้นตรงนี้เราต้องใส่เป็นลบ i1 i1 ไหลผ่าน ครูเขียนผิดต้องเป็นลบ i2 ครับตัวนี้นะ ลบ i2 เพราะว่ามันไหลสวนทางกับ i1 i2 ไหลผ่าน r กี่ตัวเอามาบวกกันทั้งหมดเลย ตัวนี้เดี๋ยวครูคิดเลขมาเลยนะครับมันก็จะได้เป็น32ได้ลองไปเช็คตัวเลขดูนะครับไม่ตรงเนี่ยแจ้งครูมานะครับ32เท่ากับ70 i1 ลบด้วย14 i2 ตัวนี้ได้เป็น5 5เท่ากับ70 i1 ลบด้วย14 i2 ให้เป็นสมการที่1ก็มันจะมีความยากนิดหนึ่งยากตรงที่ มันก็ไม่เชิงยากมันมีความละเอียดนิดหนึ่งนะครับ ตรงที่ต้องตั้งสมการออกมาให้ได้ครับให้ได้สมการที่1และสมการที่2ออกมา ในลูปที่1ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาพิจารณาลูปที่2ก็ซิกมา e เท่ากับซิกมา ir พอในลูปที่2เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนักเรียนเอาพวกมากตั้งลบด้วยพวกน้อยครับพวกมากในที่นี้ก็คือพวกสีส้มนี่แหละ มาบวกกันแล้วเนี่ยได้55ครับ ลบด้วยพวกสีม่วง ครูเขียนแบบนี้ก่อนนะครับก็คือเอา50บวก5อันนี้คือพวกสีส้ม คือ2ก้อนนี้ เขียนนะ แล้วก็ลบด้วย พวกสีม่วงครับ ก็จะมี5บวก15ครับบวก20ตัวนี้คือพวกสีม่วงนะ เท่ากับ i 2ครับ i 2เหมือนเดิมเลยนักเรียนในลูปที่2เนี่ยเราก็พิจารณา i 2 i 2ไหลผ่าน r กี่ตัว เอามาบวกกันทั้งหมดเลยในลูปที่2เนี่ยเอาพวก r พวกนี้มาบวกกันทั้งหมด พวกนี้นะ r นะครับ i 2บวกให้หมด จากนั้น ตรงนี้เป็นเส้นทางร่วมนักเรียนมันไม่ได้มีแค่ i 2ครับมันมี i 1ไหลเข้ามาด้วย ในลูปที่2ก็จะเห็นว่า i 1กับ i 2เนี่ยมีทิศสวนทางกันดังนั้นตรงนี้เราก็เขียนแทนเป็นลบ i 1ครับ i 1ไหลผ่าน r กี่ตัวเอามาบวกกันทั้งหมดเลยครับตรงเส้นทางร่วมก็จะมี2โอห์ม10โอห์ม1โอห์มแล้วก็1โอห์มเนี้ยตรงเส้นทางร่วม ตรงนี้เดี๋ยวครูคิดเลขมาเลยนะครับ มันจะได้เป็น55ลบ40ตัวนี้ก็จะได้เป็น61 i 2ลบด้วย14 i 1เดี๋ยวครูเขียนสลับกันนิดหนึ่ง ตัวนี้จะได้เป็น15นะครับ ลบ14 i 1บวกด้วย61 i 2ให้เป็นสมการที่2ครับ สุดท้ายเนี่ยเรนก็แก้สมการ1กับ2มา ก็ดูก่อนว่า เอามาบวกลบกันแล้วตัวแปรมันหายหรือไม่ถ้าไม่หายก็เอา ตัวเลขมาคูณนะครับเพื่อให้ตัวแปรตัวใดหนึ่งเนี่ยมันเท่ากันแล้วเอามาบวกลบกัน มันทำให้เหลือแค่ตัวแปรอันเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปแทนค่า เราเห็นว่าตรงนี้คือสมการที่1ครับ ตรงนี้คือสมการที่2ตรงนี้เป็น70 i 1ครับ ส่วนตัวนี้เป็น14 i 2 14 i 1โทษที14คูณ5นั่นเอง14คูณ5ได้70ถูกไหม14คูณ5ได้70ครับ ก็เดี๋ยวเราเอาสมการที่2เนี่ยคูณ5เลย2คูณ5นะครับมันจะได้เป็น70 i 1ตัวนี้เดี๋ยวค่อยมา บวกกับสมการที่1หรือนักเรียนเอาแบบนี้ก็ได้นะ สมมติว่าเราต้องการทำให้ i 1มันหายไปก็เอาสมการที่1เนี่ยมาคูณกับ14เอา1สมการที่1ก้อนนี้ ไปคูณกับ14ครับ1คูณกับ14แล้วก็เอาสมการที่2เนี่ย ไปคูณกับ70ทำแบบนี้ก็ได้คูณไขว้แบบนี้ก็ได้ คือถ้าเราหาตัวเลขมาคูณสมการใดสมการหนึ่งแล้วเอามาบวกลบกันมันไม่ ตัวแปรมันไม่หายไปก็ใช้วิธีการคูณไขว้แบบนี้นะครับ แต่ในที่นี้เดี๋ยวครูเอาสมการที่2เนี่ยคูณ5เข้าไปครับ เดี๋ยวครูมาเขียนตรงนี้นะครับ ก็15คูณ5ครับ ได้75เท่ากับ14คูณ5ครับแล้วก็เอา61ไปคูณกับ5ให้เป็นสมการที่3กันแล้วกันคราวนี้นักเรียนมาดูสมการที่1กับสมการที่3ครับจะเห็นว่า ถ้าเราเอา1กับ3เนี่ยเอามาบวกกันครับ70 i 1กับลบ70 i 1บวกกันแล้วมันก็กลายเป็น0ทันที ดังนั้นครูเขียนแบบนี้เลยนะครับเอา1บวกด้วย3ก็จะได้เป็นเอาซ้ายบวกซ้ายขวาบวกขวาขวา ขวาบวกขวา75บวก5ครับได้เป็น80ตัวนี้เดี๋ยวเราลองไปเช็คตัวเลขอีกทีนะครับถ้าไม่ตรงไงแจ้งมาเดี๋ยวครูจะได้แก้ไขตัวเลขนะครับ70 i 1บวกด้วยลบ70 i 1เหลือ0ครับ แล้วก็14ลบ14บวกด้วย305ครับ ได้เป็น291 i 2เพราะนั้นสุดท้ายครับนักเรียน i 2ก็เท่ากับ80หารด้วย291เดี๋ยวครูประมาณค่ากันแล้วกันเนาะตรงนี้ ประมาณค่าเป็น 0.227 กันแล้วกัน พอเราได้ตัวแปร i 2แล้วเนี่ยนักเรียนก็เอา i 2เนี่ยแทนค่าใน1 2หรือ3ก็ได้ ในนี้เดี๋ยวครูแทนค่าใน1กันแล้วกัน ตรงแก้สมการเนี่ยไม่น่าจะยากครับทุกคนน่าจะทำได้เพราะว่าก็ใช้กระบวนการ ทางคณิตศาสตร์ทั่วๆไปนะครับที่สำคัญคือนักเรียนต้อง ตั้งสมการ1สมการที่2ให้ถูกต้องนะครับ ครูเขียน i 1เลยกันแล้วกันนะครับก็คือ เดี๋ยวเราเอา 3.14 คูณด้วย 0.27 จะได้ 3.78 เอาก้อนนี้ ย้ายมาบวกกับ5ครับก็จะได้เป็น 8.78 แล้วเราก็เอามาหาร 70 มันจะได้เป็น 0.13 ตัวนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นค่าประมาณครับจริงๆแล้วถ้าเราเอาตัวเลขไปแทนเนี่ยมันก็จะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆหรอกนะแต่ว่าก็ประมาณก็ไม่เป็นไรตรงนี้ แอมแปร์ นักเรียนข้อนี้มีคำถามไหมครับ อย่างที่บอกไปนักเรียนคือตรงนี้ตรงกระบวนการแก้สมการเนี่ย มันไม่ได้ยากครับคือเราก็ใช้หลักการของคณิตศาสตร์ทั่วไปครับแก้สมการ1การ2หาตัวแปรมา2ตัวแปรนะครับ แต่มันจะยากตรงเนี้ยตรงตั้งสมการ ตรงตั้งสมการตัวนี้แล้วก็หาทิศทางการไหลของ i1 i2 ตัวเนี้ยนะครับก็จะยากขึ้นมานิดหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งนะเนี่ย การไหลของกระแสไฟฟ้า จากบวกไปลบเนี่ย เดี๋ยวกูเขียน เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ บวกไปลบ อย่าไปเขียนแบบนี้นะครับ เขียนแบบนี้ผิดเลยนะนักเรียนจะเขียนบวกมาลบแบบนี้ผิดนักเรียนต้องเขียนมาแบบนี้ครับ จากบวกไปลบต้องเขียนมาแบบนี้วนตามเส้นทางการไหลเส้นทางของวงจรไฟฟ้าครับ อย่าไปเขียนข้ามมาแบบนี้ เขียนแบบนี้ผิดนะครับ ต้องเขียนแบบนี้ถึงจะถูก จากบวกไปลบโดยบวกไปลบเรายึดตามพวกมากเซลล์ไฟฟ้าพวกมาก คำว่าพวกมากหมายความว่าเราต้องหาก็ได้ให้ได้ว่าพวกเดียวกันไปทางไหนครับพวกเดียวกันคือต่อเรียงกันบวกต่อลบ บวกต่อลบไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าไปเจอลบต่อบวกแบบนี้เราถือว่าคนละพวก และตรงนี้ครับซิกมา e เนี่ย คิดออกมาแล้วต้องเป็นบวกเสมอใครคิดมาติดลบแสดงว่าผิดนะครับ ตั้งสมการผิด เราเอาพวกมากตั้งลบด้วยพวกน้อย เอาพวกมากตั้ง ลบด้วยพวกน้อยเสมอ แล้วก็ตรงนี้ เส้นทางร่วมดูดีๆว่า i1 i2 เนี่ยมันสวนทางกัน หรือว่ามันไปทางเดียวกันถ้าสวนทางกันแบบข้อนี้ ตรงนี้ต้องติดลบครับแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องติดลบ คือถ้าสมการ1ตรงนี้เป็นลบเนี่ยแสดงว่าสมการที่2ณจุดนี้เส้นทางร่วมตรงนี้มันก็ต้องติดลบครับเพราะว่ามันสวนทางกัน